World Business ธุรกิจรอบโลกในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านครับไปรู้จักกับคำว่า Finfluencer ผมมั่นใจนะว่าหลายคนได้รู้จักคำว่า Influencer นะครับก็คือเป็นกลุ่มผู้นำทางความคิดที่บางครั้งก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยขายสินค้าจากเดิมซึ่งอาจจะไม่เป็นที่รู้จักของคนเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นคำว่า Finfluencer หมายถึงการผสมกันระหว่าง Fin คือ Finance กับ Influencer กล่าวคือคนที่เป็น Influencer ครับที่ทำในเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนเรื่องของภาษีเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นหรือประเด็นต่างๆเหล่านี้กลายเป็นเรื่องง่ายโดยการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงตลกเข้ามาการใช้มุกการตัดต่อภาพแบบนี้เข้ามาจนกระทั่งเข้าถึงง่ายนะครับสำหรับคนที่อาจจะเป็นนักลงทุนผู้ที่มีการบริหารเงินบริหารความมั่งคั่งหน้าใหม่เช่นกรณีของ Gen Z หรือว่ากลุ่ม Millennials นั่นเองนะครับวันนี้เราจะพาไปรู้จักนะครับกับคนที่เป็น Finfluencer 2 คน ที่เขาบอกนะครับว่ารายได้ของเขานั้นเป็นกอบเป็นกำทีเดียวถ้าลองประเมินเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก16ล้านบาทต่อปีกันเลยทีเดียวว้าวเป็นใครอ้าวเดี๋ยวไปดูกันบ้างนะครับแต่เรามาดูนะครับในเรื่องของบทบาทของ Finfluencer เหล่านี้ต้องยอมรับนะครับว่าในอุตสาหกรรมการเงินแล้วหากว่ามีตัวช่วยที่ดีเป็นคนที่สามารถทำให้บุคคลทั่วๆไปนี้เข้าใจในเรื่องของการลงทุนการบริหารความมั่งคั่งการบริหารเงินให้ง่ายขึ้นแล้วก็เท่ากับว่าพวกเขานั้นสามารถที่จะโปรโมทผลิตภัณฑ์ทางการเงินของเขานั้นได้ง่ายมากขึ้นด้วยเพราะเป็นวิธีครับในการที่จะทำให้บริษัทเหล่านั้นเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้รวดเร็วแม่นยำอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนโดยการที่ไปผูกสัมพันธ์กับเหล่า Finfluencer แบบนี้ทีนี้เราย้อนกลับมาดูกันบ้างนะครับเรื่องของพฤติกรรมของคนในการที่อยู่กับโทรศัพท์มือถือแล้วก็เข้าไปยังแอปพลิเคชันที่มีความเกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนแบบนี้พบนะครับว่าในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับคนเรามีเวลามากขึ้นมีเวลาเหลือเฟือก็เลยใช้เวลาที่มีอยู่เหล่านั้นนะครับในการที่จะเข้าไปสู่แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการเงินสถิติออกมาบอกแบบนี้ครับท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 มีคนที่ใช้แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเงินนั้นเพิ่มมากขึ้นถึง 90% เกือบจะ1เท่าทีเดียวอันนี้ในสหรัฐอเมริกาในขณะที่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็เพิ่มขึ้นมาถึง 20% ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากบริษัท App Annie นอกจากนั้นชั่วโมงในการที่เข้าสู่แอปเพื่อการซื้อและขายหุ้นผ่านสมาร์ทโฟนเพิ่มขึ้นถึงมากกว่า1เท่าตัวครับ 135% ทีเดียวทีนี้เรามาดู Finfluencer รายดังๆนะครับของสหรัฐอเมริกากันบ้างว่ามีใครกันบ้างคนแรกเลยที่อยากให้รู้จักครับมีชื่อว่าออสตินนะครับแฮงวิตส์คนนี้เคยทำอาชีพด้านเกี่ยวกับการเงินแบบรูปแบบเดิมๆกันมาก่อนโดยที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานในฝ่ายที่มีการควบรวมและก็ซื้อกิจการหรือว่า Merger and Acquisition หรือว่า M&A ในบริษัทที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเขาใช้แพลตฟอร์มในวิดีโอนะครับ TikTok นี่แหละครับยอดฮิตเพื่อเป็นการหาเงินหารายได้เสริมบอกว่าตอนนี้ตัวเขาผ่านมาแค่ประมาณ6เดือนเขากลายเป็นคนที่ได้รับความนิยมสูงมากครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตาร์ทอัพก็ดีกลุ่มการเงินต่างๆก็ดีที่อยากที่จะใช้เขาในฐานะที่เป็น Finfluencer เข้าถึงคนที่จะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่เชื่อไหมครับว่าเขามี follower จำนวนนะครับเกือบๆจะครึ่งล้านโดยที่บางบริษัทนี้จำเป็นต้องเข้ามาหาเขา ขอคำปรึกษาเขาทางด้านการตลาดว่าจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายนั้นอย่างไร บางบริษัทครับพาเขาไปเจอกับ CEO เพื่อให้คำแนะนำนอกเหนือไปจากนี้บางบริษัทบอกว่าขอเชิญเข้ามาเป็นบอร์ดด้วย ให้มาเป็นกรรมการบริษัทก็ดี ไปดู rate card กันบ้างนะครับว่า Hankwitz คนนี้ครับเขามีอัตราค่าบริการในการที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้นะครับราคาอยู่ที่ 4,500 ถึง 8,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณสัก 150,000 ถึง 260,000 นะครับตอน1โพสต์บนหน้า TikTok 1 วิดีโอเขาเล่าแบบนี้บอกว่าแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Fundrise ครับเป็นแพลตฟอร์มทางด้านของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์จ่ายเงินให้เขาเนี่ยทุกๆเดือนเลยนะครับเพื่อให้มีการโพสต์วิดีโอเนี่ย2วิดีโอบนแพลตฟอร์ม TikTok นอกจากนี้ยังมีการเสนอโบนัสรายเดือนให้เขาเนี่ยถึง 2,000 เหรียญต่อเดือนกันด้วย ก็ประมาณสักคูณก็มาประมาณ 33 ก็ 66,000 กว่าบาท ทั้งนี้เป็นไปตามจำนวนของ follower ของคนที่เข้ามาใช้แพลตฟอร์มการโปรโมทของตัวเขาด้วย นอกจากนี้บริษัทอย่าง BlockFi ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัล เสนอเงินให้เขานะครับ 25 เหรียญก็คือ 833 บาท อันนี้ต่อคนนะครับที่เข้าไปที่แพลตฟอร์มผ่านโค้ดเฉพาะของตัวเขา รวมถึงแอปพลิเคชันขายหุ้นอย่าง public.com ก็เสนอให้ตัวเขาเนี่ยเป็นสมาชิกรายเดือนแบบฟรีนะครับ มีการที่จะมอบหุ้นของบริษัทนี้เนี่ยให้กับ Hankwitz เป็นผู้ถืออีกด้วย โดยที่เงื่อนไขเป็นแบบนี้ครับ บอกว่าให้เขาเนี่ยใช้แผนภูมิหุ้น เวลาที่จะดูกระดานแบบนี้นะฮะ ใช้ของ public.com แทนที่จะใช้ของ Yahoo Finance เวลาที่เขามีการ present เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบนแพลตฟอร์มวิดีโอ TikTok ของเขาอีกด้วย อาจจะตั้งคำถามนะครับว่าแล้วรายได้ต่อปีของ Hankwitz ณเวลานี้เป็นที่เท่าไหร่นะครับเขาไม่ได้เปิดเผยออกมาเป็นรายละเอียดนะครับ แต่ว่าเขาเปิดเผยแบบแง้มๆ บอกว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาได้ประมาณสักเกือบๆจะครึ่งล้านเหรียญสหรัฐนะครับประมาณ 500,000 เหรียญสหรัฐต่อปี เราลองคำนวณออกมาเป็นเงินบาทนะครับก็ประมาณ 16 ล้านบาท อันนี้ต่อปีเลยนะครับโดยที่ Hankwitz เขาบอกแบบนี้ ผมลาออกจากงานประจำไปเมื่อสัก 6 เดือนที่แล้วนี่แหละครับ ก็เพิ่งมาเป็น Finfluencer แบบเต็มตัว เขาเปิดเผยว่านอกเหนือไปจากตัวรายรับแล้วเนี่ยเขายังมีพอร์ตการลงทุนมูลค่าประมาณ1ล้าน3แสนเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งประมาณก็ 43 ล้านบาท อันนี้เขาเริ่มต้นนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมของปี 2020 โดยที่ส่วนหนึ่งก็คือมาจากบริษัทต่างๆนะครับที่มีการมอบหุ้นให้กับเขาเข้าไปในพอร์ตลงทุนของตัวเขาด้วยโซเชียลมีเดียเองครับสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับเป็นกอบเป็นกำถ้าหากว่าเรามีจำนวน follower ที่มีจำนวนมาก และเป็นคนที่มีความสามารถในการดึงดูดกลุ่มเป้าหมายไปใช้สินค้าและบริการของสปอนเซอร์ Creators นะครับก็คือบุคคลที่ไปใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้ในการ influence หรือว่ามีอิทธิพลต่อบุคคลที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนี้ Creator สามารถทำเงินได้นะครับตั้งแต่ 100 ถึง 1,500 เหรียญนะครับก็ประมาณสัก 3,000 ถึง 50,000 บาทเลยสำหรับการโฆษณาแบบ swipe up ใน story ของ Instagram และนอกเหนือไปจากนี้นะครับสำหรับโพสต์1โพสต์ในฟีดของพวกเขาจะได้เงินสูงขึ้นนะครับเป็น 1,000 ถึง 10,000 เหรียญสหรัฐก็ประมาณสัก 33,000 ถึง 330,000 บาท ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลจาก Brian Henley ครับซึ่งก็เป็น CEO ของ Bullet Studio เป็นบริษัทจัดหา Influencer ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับบน TikTok เองโพสต์1โพสต์สามารถทำเงินได้เนี่ย 2,500 ถึง 20,000 เหรียญสหรัฐกันเลยนะครับที่เป็นเงินบาทโอ้โห 83,000 บาทถึง 666,000 กว่าบาท ทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับความนิยมของวิดีโอนั้นๆ และจำนวนผู้ติดตามหรือว่า follower ของ creator เหล่านั้นกันด้วย มาดูคนที่ 2 กันบ้างนะครับที่เป็น Finfluencer ระดับชั้นที่ตอนนี้ถือว่าดังมาก เธอมีชื่อเล่นในวงการนะครับว่า MrsDowJones ชื่อจริงของเธอนะครับก็คือ Hayley Sachs เธอทำอะไรกันบ้าง เธออธิบายเรื่องราวเช่น ดอกเบี้ยทบต้นนะครับด้วยการที่ใช้มุกแบบนี้ครับมีการเปรียบเทียบกับเรื่องราวของบรรดาเหล่าเซเลบริตี้เหล่าดาราดังต่างๆ ซึ่งวิธีการอธิบายของเธอนั้นมันง่ายต่อความเข้าใจ และต้องบอกว่าควบคู่ไปกับมุกตลกจำนวนมากมายทีเดียวครับแซ็กซ์อายุ 30 ปี เจ้าของชื่อเล่นนี้แหละครับ MrsDowJones เริ่มต้นอาชีพของเธอนะครับ เธอเป็นนักแสดงตลกมาก่อน โดยทำงานให้กับพิธีกรโทรทัศน์อย่างเดวิดเลเทอร์แมน และก็โปรดิวเซอร์อย่างลอนไมเคิลส์ในรายการ Saturday Night Live เธอบอกแบบนี้การเรียนรู้เรื่องเงินนี้นะครับเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเธอ แต่หนึ่งวิธีนะครับที่เธอพยายามทำให้มันมีความเกี่ยวข้องกับเธอ ก็คือการที่เธอเอาเนื้อหาทางด้านการเงินนี้เนี่ยไปผนวกและก็เปรียบเทียบกับเรื่องราวในวงการบันเทิง แล้วก็เรื่องราวก็สิบซุบซิบนินทาคนดัง ไอเดียที่มีการผสมผสานกันแบบนี้ เธอก็เลยเปิดตัวเธอเองนะครับเป็น Finfluencer ในนามที่มีชื่อว่า MrsDowJones เมื่อ 4 ปีที่แล้วคือปี 2017 นะครับผู้ติดตามเธอเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยนะครับ 4 ปีหลังจากที่มีการเปิดตัวว่าเป็น Finfluencer ในชื่อของ MrsDowJones แล้วนะครับ เธอได้มีการเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ที่มีความสามารถรวมถึงมีการสร้างทีมงานกันด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการมาช่วยเธอในการเจรจาข้อตกลงนะครับมูลค่า 6 หลักกับแบรนด์ต่างๆ ตัวเธอเองครับยังได้มีการร่วมมือกับบริษัทด้านการลงทุนชื่อดังอย่าง Wealthfront เมื่อ 2 ปีก่อนอีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับการโปรโมทนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเงิน หรือว่าองค์กรผ่าน Finfluencer เหล่านี้นะครับสามารถเข้าถึงลูกค้าได้รวดเร็ว แม่นยำก็จริง แต่กระนั้นครับมันก็มีข้อเสียของมันก็คือว่าบางครั้งการให้ข้อมูลที่ผิดๆบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านี้ มันถูกขยายผลและถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็วมากๆทำให้คนที่เขารับสารครับกลุ่มวัยรุ่น หรือว่าคนที่เป็นมือใหม่ทางด้านของการลงทุนการบริหารความมั่งคั่ง อาจจะสูญเสียเงินเพราะข้อมูลที่มันผิดพลาดเหล่านั้นไปด้วย นอกจากนี้ในบางครั้งครับมิจฉาชีพก็ใช้ช่องทางเหล่านี้ ในการที่จะเข้าไปหลอกลวงให้เข้าไปลงทุน โดยเอาผลกำไรในอนาคตบอกว่าลงทุนเท่านี้จะได้ผลกำไรค่อนข้างเยอะ ที่สุดแล้วนะครับมีคนไปลงทุนมากมายทีเดียวนะครับและที่สุดก็สูญเงินไป เพราะว่าไปติดตามข้อมูลของมิจฉาชีพในโซเชียลมีเดียเหล่านี้ และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ TikTok ก็เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับวิดีโอชื่อดังแบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีการประกาศกฎเกณฑ์และมีความเข้มงวดกับกฎเกณฑ์นะครับที่ออกมาในเดือนพฤษภาคม โดยบอกว่าจะมีการดำเนินการกับ Content Creator ที่มีการโพสต์วิดีโอที่ได้รับการสปอนเซอร์ จากบริษัททางการเงินที่ไม่มีป้ายกำกับชัดเจนว่าเป็นบทความที่มาจากการสปอนเซอร์ ทั้งนี้บริษัทต่างๆยังคงสามารถที่จะจ้าง Finfluencer เหล่านี้ให้เดินหน้าในการโปรโมทนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆตัวเองต่อไปได้ แต่ข้อจำกัดที่เกิดใหม่ว่าจะต้องมีการระบุว่าได้รับการสปอนเซอร์จากบริษัทการเงินนั้น เพื่อให้แน่ใจนะครับว่า content creator เหล่านั้นมีความโปร่งใสในการทำคอนเทนต์และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือพฤษภาคมที่ผ่านมา บริษัทการลงทุนอย่าง Betterment ได้มีการย้ายอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ จากแพลตฟอร์มเดิมคือ TikTok นะครับไปสู่ Instagram แล้วก็ Instagram Reels ทั้งนี้ได้มีการยกเลิกข้อตกลงในการโปรโมทผ่าน TikTok กับ austinhankwitz นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และบริษัทการลงทุนอย่าง Wealthfront เองก็กล่าวนะครับว่ากำลังเพิ่มการโปรโมทในช่องทางอื่นๆด้วย เช่น YouTube แล้วก็ Instagram มากขึ้น แทนที่การโปรโมทบนแพลตฟอร์มเดิมที่ได้รับความนิยมมาแล้วอย่าง TikTok ทางด้านบริษัท Betterment บอกนะครับว่าทางบริษัทจะมีการตรวจสอบสคริปต์การพูดอย่างรอบคอบก่อนที่จะมีการโปรโมทและเผยแพร่ออกไป ส่วนบริษัท Wealthfront เองนะครับบอกว่าเรามีการตรวจสอบประวัติของ Finfluencer อย่างละเอียดว่าเป็นประวัติปลอมหรือเปล่า หรือว่าเคยมีประวัติการฉ้อโกงมาก่อนหรือไม่อีกด้วย และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของ Finfluencer ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพซึ่งสร้างรายได้มากมายมหาศาล เพราะเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่มีค่าในตัวมันเอง แต่บางครั้งมันยากต่อความเข้าใจ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เหล่า Finfluencer สามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับตัวพวกเขาได้ครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ